ตากระตุกเป็นเจ้าเข้าเลยจ้า มาอัปเดตสกินแคร์สำหรับคนวัย สี่สิบ บวกในช่วงกลางคืนกันหน่อยนะคะ ไอเทมที่ใช้ในวันนี้เนี่ยได้งานผิวฉ่ำ glow มากแบบนี้เลยจ้า ใช้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ปกติปุ่นเปลี่ยนสกินแคร์บ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นจะมาทำไดอารี่แบบนี้เป็นประจำนะ เริ่มที่ตัวแรกเป็น toner pad อันนี้ที่ชอบมากๆของ Needly นะ มันใช้ดีมากจริงๆอ่ะทุกคน ปุ่นจะใช้ตัวนี้แทนการมาสก์หน้าไปเลยนะ บอกเลยว่าสดชื่นมากๆ ทุกคนดีงาม เขาให้เนื้อ essence มาแบบชุ่มๆเลยอ่ะแปะแล้วแบบสดชื่นเหมือนได้รับการมาสก์หน้าเลยนะ ระหว่างที่มาสก์เนี่ยก็เอาตัวเครื่องนวดเนี่ยมานวดให้ essence เนี่ยซึมเข้าผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็เช็ดออกนะคะ จะใช้ด้านที่หยาบเนี่ยเช็ดออก ผิวคือสดใสชุ่มชื้นลูกขุมขนกระชับนะ แล้วก็ช่วงที่ใช้ตัวนี้หน้ากระจ่างใสดีมากๆเลยนะ ชอบมากๆ แล้วก็เอามาเช็ดคอด้วยจ้า จากนั้นนะคะ ต่อด้วยเซรั่มตัวนี้ของ Needly นะ จะบอกว่าใช้ดีไม่แพ้ตัว toner เลย สัมผัสโคตรดีอะแล้วก็ซึมไวสบายผิวมากๆนะ แล้วก็ตามด้วยยาสามัญประจำบ้านนะคะ ของหลายๆคนก็คือ anr นั่นเองที่ขาดไม่ได้นะสำหรับปุ่นเนี่ยติดมาก ตอนนี้ใช้จะหมดขวดแล้วจ้า คือใช้ดีผิวฉ่ำมากดูดิปิดท้ายด้วย night cream ตัวนี้ของ Number seven นะคะ คือใช้ดีมากใช้จะหมดแล้วอ่ะ คือสัมผัสมันดีและให้ความชุ่มชื้นที่ผิวดีมาก แล้วก็ตอบโจทย์คนวัย สี่สิบ บวกด้วยนะคะ จะเห็นว่าเนื้อครีมเขาเกลี่ยเข้าผิวซึมไวดีมากๆเลยนะ ก็นวดทั้งที่หน้าแล้วก็คอเลย หลังทาเสร็จนะคะ ผิวมันก็จะฉ่ำ glow วาวประมาณนี้เลยนะ จากนั้นนะนวดกระตุ้นผิวกันนิดนึงค่ะ ตรงนี้มันจะมีความแบบจี๊ดๆอ่อนๆนะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันทำให้ตากระตุกแบบนี้เลย <laughs> คืออันเนี้ยแอบทำให้ดูนะคะว่ามันจี๊ดจริงๆเนี่ยขนาดตรงที่ตายังตากระตุกแบบนี้เลย ซึ่งมันเป็นการกระตุ้นที่ผิวเรานะคะปุ่นก็จะมีการนวดแบบนี้เป็นประจำในช่วงที่ว่างนะ ก็จะได้ผิวที่มันมีความอิ่มฟูสดใสนะแบบนี้เลย จากนั้นต่อด้วย eye cream นะคะ ก็จะทาบริเวณรอบดวงตานะ แล้วก็ร่องลึกข้างแก้มอะไรแบบนี้แล้วก็ตรงหว่างคิ้วที่แบบว่าชอบมีร่องลึกเกิดขึ้นเนาะ ก็นวดนวดวนไปค่ะ แล้วก็ทาพวกลิปมันนะ จากนั้นนะคะ ต่อด้วยยาแต้มสิวนะ อันนี้ปุ่นจะใช้ สอง ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรปังคู่หูเนี้ย ใช้ตัวยาแต้มสิว Clear Nose ก่อนนะคะ ตามจุดที่เป็นสิวเนาะ จากนั้นปิดท้ายด้วยตัว Oxecure ที่มันเป็นแป้งแบบเนี้ย เนื้อแป้งแบบเนี้ยโคตรดีทุกคน คือด้วยความที่มันเป็นเนื้อแป้งแบบเนี้ยเหมาะที่จะทาตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ไปนอนนะ จะบอกเลยว่าทา สอง ตัวนี้ทับเข้าด้วยกันอ่ะ หูยสิวยุบโคตรไว สิวอักเสบหรือสิวอะไรเงี้ยดีมากๆเลยนะ จากนั้นนะคะก็ทาเรตินอลปิดท้ายนะ จริงๆปุ่นทาผิดนะ ปุ่นลืมไปว่าต้องทาตัวนี้ก่อนทายาแต้มสิวก็ทาให้ทั่วหน้านะคะ จากนั้นก็ไปนอนจ้า